สวัสดีข่าวเด่นวันนี้Online นะครับผมกานต์ ทศนะนะครับ
วันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างมางานนางงามมากมิสแกรนด์
ก็เป็นอีกหนึ่งความตื่นตาตื่นใจครับที่ได้มาร่วมงานนี้แล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมเป็นสักขีพยานในการเฟ้นหามิสแกรนด์จังหวัดน่านครับ
และโจทย์ที่น้องเขาได้รับเมื่อสักครู่นี้เราพอใจไหมที่น้องเขาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้พอใจครับต่างคนก็ต่างมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปผมชื่นชมในความสามารถที่เขาตั้งใจนะครับบางคนอาจจะร้องเพลงไม่ได้แต่เขาก็มีความตั้งใจในการที่อยากจะร้องแล้วก็เปล่งเสียงออกมาสุดความสามารถในแต่ละโจทย์ที่เขาได้รับนะครับก็ต้องขอชื่นชมทั้งคนที่ได้ตำแหน่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เข้าประกวดด้วยครับ
ส่วนตัวเองในความคิดของเราคิดว่านางงามเนี่ยสามารถเป็นศิลปินที่โด่งดังได้หรือเปล่าเพราะบางคนบอกว่า
เป็น ครับ
ขายสวยอย่างเดียวจะร้องเพลงได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
ความจริงเป็นได้หมดนะครับเพราะว่าทุกศาสตร์ทุกศิลป์เนี่ยคืออย่างดาราก็ร้องเพลงได้คือต่างๆมันอยู่ที่การเรียนรู้ครับถ้าสมมติว่าเราเรียนรู้ได้เร็วเราก็ได้เปรียบเพื่อนนะครับอยู่ที่การเรียนรู้เลยครับของแต่ละคนและผมเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถและมีความการเรียนรู้ที่เร็วครับ
การจากตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างฝากหน่อย
ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับผลงาน 12 เพลงมหามงคลจากกานต์ ทศนะนะครับในปีนี้แล้วก็ถึงต้นกลางปีหน้าเลยนะครับฝากด้วยนะครับแล้วก็ละครทางช่องวัน 31 นะครับ2เรื่องด้วยกันครับ
เรื่องอะไรยังไงครับเรื่องอะไรหน่อย
มีเรื่องดั่งธรณีนะครับแล้วก็เรื่องภูลังกายังไง2เรื่องนี้ฝากติดตามไปด้วยต้นปีหน้าได้ชมกันแน่นอนครับ
บทนี้ยากไหม
บทยากไหมยากอยู่ครับยากพอสมควรอยู่แต่ว่าเราก็ทำงานบนพื้นที่ความท้าทายแล้วก็ตั้งใจเต็มที่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ